Shadowyfancy ครับ บันทึกลึกลับครับผม
ฟังเพื่อความเพลิดเพลินเท่านั้น
ตอน ตำนานภูตราชาแห่งโอริสา ในภูมิประเทศที่เขียวชอุ่มอันเงียบสงบของรัฐโอริสา ดินแดนที่ปกคลุมด้วยทุ่งนาสีเขียว และแม่น้ำที่ขับกล่อมด้วยบทเพลงแห่งอดีต มีตำนานลึกลับของภูตราชา หรือราชาผี วิญญาณที่ครอบครองดินแดนนี้อยู่ เรื่องราวของเขายังเป็นความทรงจำที่ชาวบ้านหวาดกลัวและศรัทธาอย่างลึกซึ้ง ภูตราชานั้นเล่ากันว่าเมื่อครั้งยังมีชีวิต เขาเคยเป็นกษัตริย์ผู้เปี่ยมไปด้วยความยุติธรรม และเมตตาต่อผืนดินและพสกนิกรของตน ชีวิตของเขาไม่เพียงแค่ปกป้องความสงบของแผ่นดิน แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้ประชาชน รัชกาลของภูตราชานำพาความเจริญมาสู่ทุกพื้นที่ แต่อำนาจและความรุ่งโรจน์นี้กลับทำให้เขาตกเป็นเป้าหมายของขุนนาง และคนใกล้ตัวที่คิดร้าย วันหนึ่งพวกขุนนางชั่วที่อิจฉา และหวาดกลัวในอำนาจของภูตราชาได้วางแผนกำจัดเขา พวกเขาลอบสังหารภูตราชาอย่างโหดเหี้ยม ในยามราตรีเงียบงันณดินแดนแห่งนี้ ร่างของเขาถูกทิ้งไว้ใต้ต้นไทรเก่าแก่ ซึ่งถือเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ประจำแผ่นดิน เชื่อกันว่าต้นไทรนี้คือตัวเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์ และโลกวิญญาณ ดวงวิญญาณของภูตราชาผู้ถูกทรยศยังคงวงเวียนอยู่ใต้ต้นไทรนี้ แม้เขาจะเป็นวิญญาณที่ทรงพลังด้วยความโกรธเคียดและความเจ็บแค้น แต่ดวงวิญญาณของเขายังเปี่ยมด้วยเมตตาต่อผู้ยากไร้ และคนที่ได้รับความไม่เป็นธรรมจากคนในสังคม หลังจากที่วิญญาณของเขาอยู่ที่นั่น วิถีชีวิตของชาวบ้านก็เริ่มเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ปนเปกัน ทั้งความเคารพ ศรัทธา และหวาดกลัว เพราะหากมีใครคิดร้าย หรือกระทำการอันไม่ซื่อสัตย์ วิญญาณของภูตราชาจะปรากฏขึ้นในยามค่ำคืน เป็นเงาดำอันสูงใหญ่ ลอยอยู่เหนือดินและท้องฟ้ารอบๆต้นไทรและส่งเสียงกรีดร้องแผ่วๆ ที่คล้ายเสียงกระซิบของคนสิ้นหวัง ทำให้ผู้ได้ยินรู้สึกหนาวเหน็บถึงกระดูก บางคนเล่าว่าภูตราชาจะมาเยือนผู้ที่ทุจริตในยามดึก วิญญาณของเขาจะปรากฏกายลอยอยู่ในหมู่บ้าน ปล่อยเสียงกรีดร้องอันเย็นชาทำให้ผู้คนสะดุ้งกลัว บางรายที่ท้าทายอำนาจภูตราชาก็พบว่า ตัวเองเห็นเงาดำคล้ายเงาร่างของภูตราชาเคลื่อนไหวอยู่ในบ้านในยามค่ำคืน บางรายฝันเห็นภาพของภูตราชานั่งอยู่ใต้ต้นไทร ส่งสายตาทิ่มแทงเข้าไปถึงจิตใจ เหล่าผู้ที่หวาดกลัวในอำนาจนี้เริ่มรู้สึกถึงความผิดบาปที่ได้กระทำไว้และหนีไปจากหมู่บ้านไปในที่สุด คืนหนึ่งในขณะที่บาลาราม ชาวนาผู้ยากจนกลับจากท้องนาหลังจากวันที่ยาวนาน เมื่อเดินผ่านต้นไทรเขารู้สึกถึงบรรยากาศเย็นยะเยือกที่แผ่กระจายออกมาโดยรอบ คล้ายกับลมหายใจของผู้ที่สิ้นหวัง กระทั่งเขาได้ยินเสียงหนึ่งกระซิบเรียกชื่อเขา เสียงนั้นชวนให้ขนลุกด้วยความลึกลับ เสียงที่ไม่มีตัวตน อย่ากลัวไปเลย บาลาราม เสียงกระซิบแผ่วเบาที่แฝงไปด้วยความทรงพลัง เราคือภูตราชา เจ้าแห่งผืนดินนี้ เหตุใดเจ้าจึงเศร้าใจนัก แม้จะหวาดกลัว แต่บาลารามรู้สึกถึงพลังแห่งความเมตตาในคำพูดนั้น จึงรวบรวมความกล้า และเล่าถึงความทุกข์ของเขา บาลารามบอกเล่าถึงความยากลำบาก ดินแดนที่แห้งแล้ง ผลผลิตที่น้อยนิด และความหวังที่ค่อยๆร่วงโรยลงทุกวัน ภูตราชาฟังอย่างตั้งใจและเงียบงัน ก่อนที่จะกล่าวว่า จงนำดินจากทุ่งนาของเจ้ามาสักกำมือ และพบข้าที่นี่คืนพรุ่งนี้ เมื่อบาลารามกลับมาในคืนถัดไป ท้องฟ้าปกคลุมด้วยดวงดาว สะท้อนแสงจันทร์ที่เยือกเย็น ภูตราชาปรากฏตัวออกมาจากเงามืดใต้ต้นไทร พลังงานอันลึกลับแผ่กระจายออกไป บาลารามยื่นดินที่ตักมาจากทุ่งนาให้กับภูตราชา ราชาผี เริ่มท่องบทสวดมนต์โบราณ เสียงกระซิบของเขาเสียดหู และดังสะท้อนรอบๆ ทำให้บาลารามรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่ความมืดของอดีตกาล ขณะที่ดินนั้นเปล่งแสงสีทองสลัวๆ จงนำดินนี้ไปหว่านในทุ่งนาของเจ้า แล้วเจ้าจะเห็นผลลัพธ์ ภูตราชากล่าว แต่อย่าลืมว่าทุกความอุดมสมบูรณ์ย่อมมีราคาที่ต้องจ่าย บาลารามทำตามคำสั่งของภูตราชา และไม่นานนัก ทุ่งนาของเขาก็เปลี่ยนเป็นเขียวชอุ่มอย่างน่ามหัศจรรย์ ผลผลิตที่ได้เพิ่มพูนมากขึ้นเกินกว่าที่เขาเคยฝันถึง ข่าวแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน แต่ความอิจฉาเริ่มก่อตัวในใจของชาวบ้านทีละน้อย คำกล่าวหาว่าบาลารามใช้เวทมนต์ดำแพร่ไปทั่ว ทำให้บาลารามและครอบครัวเริ่มรู้สึกถึงความอันตรายที่ใกล้เข้ามา ในความหวาดกลัว บาลารามกลับไปหาภูตราชาอีกครั้งเพื่อขอคำปรึกษา คืนนั้นภูตราชาปรากฏตัวต่อหน้าชาวบ้านทั้งหมด เสียงของเขาดังขึ้นเป็นเสียงกึกก้องที่สะท้อนระหว่างต้นไม้และท้องฟ้า เหตุใดพวกเจ้าจึงอิจฉาในสิ่งที่เจ้าไม่เข้าใจ ความอุดมสมบูรณ์นี้มาจากศรัทธาและการทำงานหนัก หาใช่สิ่งชั่วร้ายแต่อย่างใด แม้คำพูดของภูตราชาจะเปี่ยมด้วยความยุติธรรม แต่ก็ยังมีชาวบ้านบางคนที่ไม่เชื่อถือ ในคืนนั้น ภูตราชาจึงตัดสินใจแสดงตน ในรูปแบบของวิญญาณแห่งความเครียดแค้น ขับไล่ผู้ที่คิดร้ายออกจากหมู่บ้าน โดยเขาจะปรากฏกายเป็นเงาดำที่ลอยรอบหมู่บ้าน ปล่อยเสียงกระซิบกระซาบชวนขนลุก กระทั่งชาวบ้านที่หลงผิดเหล่านั้นหนีออกจากหมู่บ้านไปในที่สุด เมื่อเวลาผ่านไป ชาวบ้านที่เคยหลงผิดรู้สึกถึงการสำนึกผิด และกลับมาช่วยเหลือกันในที่สุด ตำนานของภูตราชายังคงอยู่ เป็นสัญลักษณ์แห่งความเมตตาและความยุติธรรม แต่ในยามที่มีคนทำสิ่งชั่วร้าย หรือไม่ซื่อสัตย์ วิญญาณของภูตราชาจะออกมาเตือนภัย ด้วยเงาร่างสีดำอันน่าขนลุก สายลมเย็นเยือก และเสียงกระซิบที่ดังไปทั่วดินแดน และนี่คือเรื่องราวนิทานที่เล่าถึงภูตราชาแห่งโอริสา หวังว่าเพื่อนๆจะเพลิดเพลินกับเรื่องที่นำมาเล่าให้ฟัง วันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับฟัง แล้วพบกันใหม่ ในตอนต่อไป